สวัสดีค่ะทุกคน porlyreview ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่หลายๆ คนรอคอย porlyreview เองก็เช่นกันทุกคนตื่นเต้นมากที่จะได้รับชมซีรีส์เรื่องนี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราเป็นตัวชาร์จพลังรับความฟินและความหล่อเท่จากแม่ทัพหลิงในซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ ดาราจักรรักลำนำใจ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะจะแบ่งออกเป็น 2 part ด้วยกันค่ะทุกคน ในคลิปนี้เราจะพูดเฉพาะ part แรกนะคะที่มีทั้งหมด 27 ตอน แล้วก็นำแสดงโดยน้องชายแห่งชาติอย่างน้องอู๋เหล่ยค่ะทุกคน ผลงานที่ผ่านมานะคะก็เช่นภาพยนตร์เรื่อง Upcoming Summer ซึ่ง porlyreview ไว้แล้วด้วยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูค่ะ หรือว่าจะเป็นผลงานที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆอย่างสตรีหานฉังเกอร์ซึ่งก็ทำให้ได้พบเจอนะคะกับนางเอกในเรื่องนี้นั่นก็คือน้องจ้าวลู่ซือค่ะผลงานที่เพื่อนๆคุ้นเคยก็เช่นเรื่องสะดุดรักมิสเตอร์หลิงฝากรักไว้ที่ปลายครัวนะคะท้ายครัวสิหรือว่าจะเป็นเรื่องที่ผ่านมาเหมือนกันค่ะนั่นก็คือเทียบท้าปฐพีซึ่งทั้ง 3 เรื่องนี้ porlyreview ก็ได้รีวิวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะร่วมด้วยหลี่หยุนรุ่นค่ะหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันจากรายการช่วง 2019 หรือว่าผลงานที่เพื่อนๆคุ้นเคยก็คือตำนานเจียหนานในบทบาทขององค์ชายชิงอันนั่นเอง และอยู่ชนเอิญหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันจากช่วง 2019 เช่นเดียวกันนะคะ และบทบาทที่เพื่อนๆหลายคนคุ้นเคยนั่นก็คือน้องเล็กเนโมของเหล่าต้าในเรื่องโกโก้สควีดนั่นเองค่ะ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวชีวิตสุดแสนอาภัพของเฉิงเซ่าซางหรือว่าเหนียวเหนียวนางเอกของเรานั่นเองคุณหนูสี่ตระกูลเฉิงคนสวยแสนซนดื้อรั้นฉลาดมารยาทพอทนชอบงานแนวประดิษฐ์วิศวะอะไรอย่างนี้ที่เติบโตแล้วก็ถูกเลี้ยงดูมาอย่างยากลำบากนะคะเพราะว่าหลังจากที่แม่ของเหนียวเหนียวคลอดเหนียวเหนียวอ่ะพ่อก็คือได้รับคำสั่งให้ไปประจำการที่ชายแดนให้ไปรบ บวกกับย่านางเอกอ่ะที่เชื่อในคำทำนายแล้วก็การเป่าหูของอาสะใภ้ผสมโรงเข้าไปนะคะว่าต้องทิ้งหลานไว้ที่นี่พ่อกับแม่ก็เลยจำยอมนะคะทิ้งเหนียวเหนียวอ่ะไว้ที่บ้านให้ช่วยเลี้ยงดูให้แล้วก็เอาไปแต่พี่ชายฝาแฝดนะคะเอาไปที่สนามรบด้วยที่ใดๆก็คือพ่อแม่ก็หวังว่าลูกอยู่ที่บ้านอ่ะน่าจะดีน่าจะสะดวกสบายใช่ไหมทุกคนแต่ว่าความจริงแล้วเปล่าเลยค่ะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยแล้วทุกคนอาสะใภ้กับย่าก็คือไม่ชอบนางเอกไม่ดูแลเงินที่พ่อแม่ส่งมาให้ก็ไม่ค่อยถึงโตมาแบบโดนปิดหูปิดตาให้ไม่มีความรู้เหนียวเหนียวนางเอกของเราเนี่ยก็เลยกลายเป็นคนที่ต้องดูแลปกป้องตัวเองต้องสู้เพื่อตัวเองค่ะก็เลยมีความก้าวร้าวความแข็งความสู้อยู่เบาๆต้องเอาตัวรอดเดี๋ยวน้องไม่มีใครคุ้มกะลาหัวเราเลยไม่มีใครช่วยเรานี่นาซึ่งพอผ่านวันเวลาไปประมาณ10 ปีทุกคนพ่อแม่ก็ได้เดินทางกลับมาเย้ ดีใจกับเหนียวเหนียวเหลือเกินนางเอกนะก็คิดว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นทางเราก็คิดเช่นกันแต่ว่าเปล่าเลยโดยเฉพาะความสัมพันธ์ของนางเอกกับแม่ทุกคนความรู้สึกผูกพันต่างๆความใส่ใยแม่ลูกอะมันเหมือนมันไม่ค่อยมีหรือว่ายังไงก็ไม่รู้มันแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเอามากๆอ่ะโดนดุโดนว่าตั้งแต่แม่กลับมานะใช้คำสั่งการปกครองทหารอ่ะกับเหนียวเหนียวกับนางเอกมีความเอาเหนียวเหนียวไปเปรียบเทียบกับญาติผู้พี่ยางๆอีกนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าแม่ลูกคู่นี้ความสัมพันธ์มันเป็นยังไงมันจะลงเอยยังไงกันแน่มันแลดูมีความจิกกัดความแซะกันอยู่ตลอดตลอดมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราลุ้นให้มันดีขึ้นสักทีให้มันเป็นแบบความสัมพันธ์แบบแม่รักลูกลูกรักแม่อะไรประมาณนี้ซึ่งพอพ่อแม่กลับมาก็ยังมีความโชคดีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงทุกคนเพราะว่าพี่ชายคนรองคนที่2อ่ะแล้วก็พี่ชายฝาแฝดอ่ะคนที่3มากลับมาด้วยนางเอกเหนียวเหนียวของเราก็เลยเหมือนมีเพื่อนเนาะได้เปิดโลกรู้จักโลกภายนอกมากขึ้นปกติโดนขังอยู่แต่ในบ้านนะคะซึ่งพอเปิดโลกอ่ะก็เปิดโลกจริงๆทุกคนเปิดโลกจนไปเข้าตาชายหนุ่มหล่อ3คนในเวลาเดียวกันเลยซึ่งเริ่มต้นกันที่หนุ่มหล่อคนแรกแม่ทัพสุดหล่อผู้แสนเย็นชาแต่ข้างในอบอุ่นเป็นที่สุดอย่างหลิงปู้อีนะคะพ่วงตำแหน่งลูกบุญธรรมของฮ่องเต้ที่เจอกันตอนแรกนะคะกับนางเอกก็คือจะมีความแกล้งๆนางเอกเหนียวๆนิดหน่อยดูมีความน่าเกรงขามนิดนึงเพราะว่าเป็นแม่ทัพต้องแบบมีความเท่ความขรึมไงเจอแล้วก็จะเกรงๆนะคะอ่านใจของแม่ทัพไม่ค่อยออกเลยแต่ในใจจริงของแม่ทัพหลิงนั้นชื่นชมในความกล้าแล้วก็มีใจให้เหนียวเหนียวแบบสุดๆเลยค่ะทุกคนคอยช่วยเหลือบอกว่ารักแบบอ้อมๆอยู่ตลอดที่ก็ต้องลุ้นกันว่าเหนียวเหนียวนั้นจะรับรู้ถึงใจของแม่ทัพหลิงของเรานั้นเมื่อไหร่ใดๆก็คือรีบรับรู้ใจของแม่ทัพหลิงนะคะทางนี้ลุ้นหนักมากไปต่อที่ชายคนที่2ก็คือหยวนเซินนะคะบัณฑิตแห่งเขาไปลู่ชายผู้มีสติปัญญาอันชาญฉลาดรูปหล่อทายาทตระกูลนักปราชญ์ผู้มีความรู้มีความแพรวๆเจ้าเล่ห์นิดหน่อยนะเริ่มมีใจให้เหนียวเหนียวอ่ะเพราะว่าเหนียวเหนียวไปไขปริศนาตอบคำถามในแบบว่างานที่มันเป็นมีโคมลอยได้อะทุกคนเลยแบบว่าอุ๊ยผู้หญิงคนนี้น่าสนใจจังเลยแต่นางเอกอ่ะไม่สนใจหยวนเซินเลยก็ต้องตามไปดูกันค่ะว่าชายผู้มีแต่คนมาลุมล้อมเนี่ยแต่คราวเนี้ยต้องแบบว่าเหมือนไปตามตื้อไปงัดกลยุทธ์จีบผู้หญิงคนนึงนะไปทำความรู้จักผู้หญิงคนนึงเนี่ยจะงัดกลยุทธ์ใดมาบ้างเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนและชายหนุ่มคนสุดท้ายก็คือโหลเหยาเป็นศิษย์เขาไปลู่เหมือนกับหยวนเซินเมื่อกี้เลยทุกคนแต่ว่าระดับดีกรีอาจจะเก่งไม่เท่ากันเป็นคนเรื่อยๆกลางๆใจดีเอาใจเก่งน่ารักสดใสร่าเริงชอบช่วยเหลือคนอื่นเคยมั่นแล้วแต่หลังจากนั้นอ่ะก็เกิดการถอนมั่นเกิดขึ้นแล้วก็เลยเริ่มมาสนิทเริ่มมีใจให้เหนียวเหนียวอ่ะจากงานไขปริศนาโคมลอยเหมือนหยวนเซินเมื่อกี้เลยมองว่าเหนียวเหนียวเป็นคนมีความกล้ามั่นใจ อยากจะมีความมุ่งมั่นมั่นใจแบบเหนียวเหนียวบ้างนะคะก็เลยไปตีสนิทเขาแล้วก็แบบเริ่มสนิทกันด้วยความที่อายุพอๆกันด้วยก็ต้องตามไปลุ้นกันค่ะว่าจะสนิทสนมกันถึงขั้นไหนที่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเรื่องราวชีวิตของเฉิงเซ่าซางเหนียวเหนียวของเรานั้นชีวิตหลังจากนี้จะเป็นยังไงชีวิตคู่จะเป็นยังไงท่ามกลางเรื่องราวของแบบบ้านเมืองผสมเข้ามาด้วยก็ต้องตามไปลุ้นไปเชียร์กันต่อในเรื่องนะคะ ที่ใดๆก่อนอื่นขอพูดถึงความสัมพันธ์แม่ลูกคู่เหนียวเหนียวกันค่ะที่แบบพอแม่กลับมาทำไมถึงดุว่าทำไมเหมือนแบบไม่มอบความรักให้เหนียวเหนียวก่อนแม่ก็คือที่เราดูเนี่ยแม่อาจจะแบบเซ็งว่าเฮ้ยทำไมลูกเราเป็นอย่างนี้อยู่บ้านมันแบบน่าจะดีอะไรอย่างนี้ก็เลยจะพยายามขัดเกลานิสัยนางเอกอยากจะดัดไม้แก่คือเราก็เข้าใจฝั่งตัวแม่นะคือแม่เขากลัวแบบว่าเหนียวเหนียวเวลาออกไปเผชิญกับข้างนอกอ่ะอาจจะไม่รู้เท่าทันคนอื่นในขณะที่ตัวเหนียวเหนียวอ่ะ เติบโตมาด้วยการที่แบบว่าต้องต่อสู้ด้วยตัวเองไงต่อสู้กับย่ากับอาสะใภ้ใช่ไหมทำให้มีความแบบก้าวร้าวมีความแข็งนิดนึงจากที่ไม่เคยมีใครมาแบบยุ่งมา เขาเรียกอะไรให้เราอยู่ในกฎระเบียบแต่แม่กลับมาคือพยายามบังคับเราทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยทำให้นางเอกจะมีความดื้อรั้นแต่ฝั่งแม่เขาก็เหมือนมีความหวังดีแหละที่เราก็ต้องตามไปลุ้นไปเอาใจช่วยเขาหวังว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่อ่ะจะดีขึ้นจะมีแบบว่ามีเหตุมีผลมีสายใยรักแม่ลูกเกิดขึ้นแน่นอนเรามั่นใจว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นซึ่งนอกจากการที่จะแบบลุ้นในความสัมพันธ์ของแม่ลูกคู่นี้แล้วนะอีกหนึ่งอย่างที่ได้เลยนะนั่นก็คือข้อคิดเตือนใจในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะทุกคนพูดถึงความฉลาดมาต่อเรื่องความฉลาดเป็นกฎของนางเอกค่ะทุกคนนางเอกอาจจะเรียนหนังสือแบบว่าอ่านหนังสือเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งนะแต่เรื่องงานช่างงานสถาปัตย์วิศวะงานแบบออกแบบอะไรอย่างนี้นางเอกเชี่ยวชาญมากเพราะว่ามีความสนใจในด้านนี้นะคะแต่ในเรื่องประสบการณ์ชีวิตบางเรื่องบางอย่างก็แอบน่าหนักใจน่าเป็นห่วงอย่างที่แม่นางเอกเป็นห่วงจริงๆเพราะว่าตัวนางเอกอายุน้อยนะแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านทุกคนและเรื่องราวชีวิตที่มันแบบว่าขอแอบสปอยเรื่องคู่ชีวิตเนี่ยมันมีเรื่องราวของการมั่นถอนมั่นมั่นถอนมั่นมั่นถอนมั่นอยู่หลายครั้งหลายคราที่แบบโอ้ลุ้นหนักมากซึ่งผู้ชายที่เข้ามา เป็นคู่มั่นนั้นก็มีอยู่3คนด้วยกันค่ะซึ่งขออนุญาตพูดถึงคุณชายคนแรกนั่นคือคุณชายโลเหยาที่มีความสดใสน่ารักเห็นเราไม่ใช่เห็นเราสิเราเห็นเขาแล้วมันจะมีความแบบมุ้งมิ้งอะทุกคนเขาเป็นตัว support เหนียวเหนียวที่ดีมากเลยนะคุณชายโลเหยาเนี่ยมันเหมือนเป็นเพื่อนวัยใสวัยเดียวกันน่ะมันมีความน่ารัก puppy love รักครั้งแรกวัยม.ต้นอะไรอย่างนี้ที่ก็ต้องตามไปลุ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ต่อค่ะว่าจะยังไงเพราะว่าอุปสรรคที่เข้ามาใน ชีวิตของทั้งสองคนนี้ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันทุกคนมาต่อกันที่บัณฑิตหยวนซ่านเจียนนะคะคุณชายบัณฑิตที่แบบว่า มาจีบนางเอกมาทำความรู้จักนางเอกด้วยท่าทางที่แบบว่าปากคอละลายมาทุกคนอยากให้ทุกคนได้ไปดูคำพูดแต่ละคำพูดที่มาพูดกับเหนียวเหนียวก็คือมันไม่มีประโยคไหนที่จะฟังเข้าหูเลยอะท่าทางที่เข้ามาก็คือมีความแบบว่าเชิดเชิดหยิ่งๆนิดนึงคือปกติอะมีแต่คนมาลุมล้อมเขาไงมีคนมาแบบว่าอยากทำความรู้จักมาจีบเขาแต่นางเอกคือคนที่เดินหนีไงเขาก็ต้องเหมือนแบบว่านางเอกเหมือนเป็นผู้หญิงคนแรกที่เขาต้องไปทำความรู้จักด้วยเพราะฉะนั้นการเข้าหามันก็เลยจะแบบว่าวิธีแปลกๆนิดนึงคำพูดก็จะแบบว่าฟังไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ค่ะแต่ยังไงก็เอาใจช่วยบัณฑิตหยวนซ่านเจียนอยู่นะคะ และผู้ชายคนสุดท้ายที่ porlyreview อยากพูดถึงมากเลยนะคะมีความแบบเอาใจช่วยแบบลำเอียงนิดนึงทุกคนเข้าข้างแม่ทัพหลิงอย่างสุดๆเลยเพราะว่าแม่ทัพหลิงอะเขาก็สู้สุดใจนะเขาปักใจในความรักครั้งนี้เป็นอย่างมากแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาจีบเหนียวเหนียวเลยเพราะต้องไปออกรบบ่อยนะทุกคนก็ตามไปเอาใจช่วยแม่ทัพหลิงของเราด้วยละกันที่ถึงแม้ว่าจะหน้าเย็นชาจะคูลขรึมขรึมมีความแบบเป็นผู้ใหญ่หน้าเกรงขามใดๆก็ตามแต่เมื่ออยู่หน้าเหนียวเหนียวหรือว่าถ้าเป็นเรื่องเหนียวเหนียว เมื่อไหร่นั้น แม่ทัพหลิงของเราพร้อมที่จะอบอุ่นพร้อมที่จะอ่อนโยนนะคะเหนียวเหนียวคือโอ้ยทุกคนแม่ทัพหลิงน่ารักมากมันมีแต่คำว่า ละลายคำว่าอบอุ่นดูแล้วมันมีความแบบ อมยิ้มอ่ะมันมีความฟินแก้มแตกอ่ะไม่รู้พอ review อาการออกเยอะไปไหมแต่คือฉากที่เวลาแม่ทัพหลิงโผล่มาก็คือไม่ไหวอะทุกคนน่ารักมันมีแต่ความฟินความรักเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามันก็มาพร้อมกับเรื่องราวที่มันการเมืองความแบบชำระแค้นเรื่องราวในอดีตของครอบครัวที่เข้ามาพัวพันก็ ลุ้นเข้มข้นหนักมากตามไปเอาใจช่วยแม่ทัพหลิงของเราด้วยนะคะแล้วก็ยังดีทุกคนที่แม่ทัพหลิงของเราอ่ะมีลูกน้องที่คอยช่วย support ซึ่งเป็นลูกน้องที่แบบช่วยสร้างสีสันให้กับเรื่องมากอยากให้ทุกคนได้ตามไปดูกันค่ะและนอกจากตัวละครทั้งหมดที่พูดถึงมาแล้วตัว support ทุกคนอย่างฮ่องเต้นะคะพ่อบุญธรรมของแม่ทัพหลิงทุกคนเกือบลืมแน่มือชงบาริสต้าอันดับหนึ่งของเรื่องเลยที่แบบชงหนักมากชงเข้มจริงๆตัว support ต่างๆทั้งแบบเหรียญฝางหญิงรับใช้ใกล้ตัวนางเอก ท่านอาสามอะไรอย่างนี้คือมีตัวละครที่ช่วยสร้างสีสันให้กับเรื่องแล้วก็ให้ข้อคิดกับเรื่องได้เป็นอย่างมากแล้วก็อยากจะพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมฉากต่างๆทุกคนอลังการงานสร้างซีรีส์ฟอร์มยักษ์มากเสื้อผ้าหน้าผมสวยมาก อยากให้ทุกคนได้ไปดูค่ะใดๆก็คือฝากซีรีส์เรื่องนี้กันไว้ด้วยว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะจบลงอย่างไรความรักของเหนียวเหนียวท่ามกลางเรื่องราวการเมืองการมั่นถอนมั่น และ ใครจะเป็นคู่ชีวิตของเหนียวเหนียวก็ไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อได้ในดาราจักรรักลำนำใจอย่าลืมตามไปรับชมกันต่อด้วยนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porlyreview ด้วยค่ะส่วนตอนนี้ขออนุญาตไปเอาใจช่วยเหนียวเหนียวกับแม่ทัพหลิงต่อก่อนนะคะรู้เลยว่าลำเอียงไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย